ชี้อะไรให้ดูอ่ะ เออเขาชี้อะไรอ่ะ
เขาชี้ นั่นดิ
ถ้วยเปล่า อ๋อไม่ใช่
<laughs> โอ้โห
เนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยคุณรออย่าลูกบวชเลย
เนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห
เออ เนี่ยรอลูกบวชเลยอ่ะ
คือ
ครั้งเดียว เขามีแต่พิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ
<laughs>
ทำให้จดจำตลอดไปอันนี้พิสูจน์ว่าเนี่ย7-0จดจำตลอดไป โอ้โห
แสบจริงๆนะฮะก็โอ้โห
ผมชอบมากเลยอ่ะ
แฟนบอลหรือว่าถ้าพี่จอมบอบูเรียกว่าพวกพี่ๆเนี่ย
เออ
เห็นตื่นมาเห็นสกอร์นี้เนี่ยโอ้โห
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
เอาละเอาละเอาละ
บอกหน่อยแมนยูเล่นดีจริงไหมคือต้องบอกอย่างเซียน แมนยูชนะ 7-0 ก็จริงแต่หลายๆคนก็ไม่ได้ว่าจะภูมิใจอะไรมากเพราะมันคือการเอาชนะบาร์นสลีย์นะทีมจากโหลีกที่ต่ำกว่าเยอะ
ใช่ครับ
ถามว่าแมนยูเก่งจริงไหมแล้วกัน เดี๋ยวพี่ถามเซียนเลย
อ่า
แมนยูเกมนี้เก่งจริงไหมที่ชนะ 7-0 มองยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์เป็นนักเตะแต่ละตัวด้วยอ่ะ
คือส่วนตัวเนี่ยก็มองว่า 7-0 เนี่ยการจะยิงคู่แข่งได้ 7-0 เนี่ย
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
คือเมื่อกี้แซวๆกันไปขำๆนะครับแต่ว่าเอาจริงเนี่ยมันก็ต้องใช้ความเป็นระเบียบความเป็น
ครับ อืม
อันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็การฝึกซ้อมที่ดีแหละในการที่จะมากดคู่แข่งได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่เสียประตูด้วย
อืม อืม
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย จริงอยู่ที่ทีมระดับมันต่างกันแต่ว่า
อืม
โดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งเกมที่แมนยูทำได้โอเคทำได้เกินเป้าครับ
ครับ ครับ
แน่นอนว่าก่อนเกมเนี่ยคงไม่มีใครมานั่งคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยแมนยูจะชนะ 4-0 5-0 คงไม่มีหรอกผมเห็นสกอร์ที่ออกมาตามปกติก็
อืม
2-0 มั้ง 3-0 มั้งคือมันก็คงไม่ได้ใส่เต็มขนาดที่จะสุดท้ายมันจบ
เออ อืม
7-0 แหละ
อ่า
ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับทั้งเทนฮากแล้วก็นักเตะทุกคนที่
ครับ
ไม่ได้มองข้ามเกมแบบนี้ครับไม่ได้มองข้ามเกมที่เจอทีมที่อยู่กับระดับต่ำกว่า
อืมอืม อืม
แต่ว่าก็โฟกัสเต็มที่แล้วสุดท้ายเนี่ยชัยชนะในเกมนี้เนี่ย
อืม
มันช่วยมันเป็นพลังบวกหลายๆอย่างนะครับทั้งอันโตนี่เนี่ยใครๆล้อกันว่าโอ้โหจะยิงทั้งทีมายิงจุดโทษเนี่ยแต่ว่าการยิงได้ประตูหนึ่งเนี่ยบางทีมันเห็นได้เลยว่า
อ่า ครับ อืม
มันสามารถทำให้นักเตะคนหนึ่งเนี่ยกลับมามีฟอร์มการเล่นที่โอเคได้อย่างน้อยไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันกลายเป็นกราฟหัวขึ้นได้หรืออย่างคาเซมิโร่เนี่ยที่โอ้โหลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คือฟอร์มแย่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
อืม อ่า อ่า บ่อน้ำมันอ่ะ <laughs> พูดเลยบ่อน้ำมันเลย
โดนไปนี่เลี้ยงผ่านทุกตัว
เออ
แต่ในเกมนี้เนี่ยก็ พอได้เจอคู่แข่งที่ไม่ได้ยากมากนักเนี่ย
อ่า
มันก็ได้ทำให้เขาได้ความมั่นใจเข้ามาครับ
อืม
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่น่าจะเป็นประเด็นมากที่สุดวันนี้ละก็คือมานูเอล
ใคร
อูกาเต้
เป็นยังไงบ้างคนนี้ตัวใหม่
ก็จริงๆอ่ะไม่ได้ดูเต็มเกมแต่ไปดูไฮไลท์ที่อูกาเต้สัมผัสบอลทุกจังหวะละ
อ่า ครับ
ก็คือ เขาเป็นนักเตะสไตล์นี้แหละครับเป็นกองกลางตัวรับที่สามารถผ่านบอลแล้วคุมจังหวะได้นิดหน่อย
อืม อืมอืม
ไม่ได้เชี่ยวชาญมาก
อืม
แต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยวันนี้ก็ เห็นเลยว่าอูกาเต้เป็นนักเตะที่ดุดันมาก
อืม
เห็นจากที่ตอนเขาค้าแข่งกับเปเชหรือก่อนหน้านั้นอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ตามเนี่ยโอ้โห
ครับ อ่า
คือเป็นสไตล์ของอูกาเต้ที่จะมาเติมพลังในแดนกลางอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ซึ่งพออูกาเต้เล่นแบบนี้มันก็เกิดคำถามแล้วว่าสุดท้ายเนี่ย เฮ้ยชุดตัวจริงในลีกเนี่ยน่าสนใจนะเพราะตอนนี้เนี่ย คือแมนยูมีคาเซมิโร่อยู่แล้วตอนนี้จับคู่กับคอบบี้เมนูแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม อืม
คือคาเซมิโร่เนี่ย ไม่ได้มีผลงานที่จะเสถียรภาพตลอดเวลา
อืม
คือการเข้ามาของอูกาเต้เนี่ยก็ ออกได้2ทางนะสุดท้ายอูกาเต้เล่นดีจริง โอเคสตาร์ตตัวจริงคู่เมนู
ไหวไหม
ผมว่าไหวนะคือฟังก์ชันมันเข้ากันได้ครับคนหนึ่งเป็นกลางตัวรับ
ไหวใช่ป่ะ อืม อ่า
ที่สามารถผ่านบอลได้เล็กน้อยอ่ะ
อืม
พาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้เล็กน้อยไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก
อืม
แต่ว่า คอบบี้เมนูเองสามารถจัดการกับเกมแดนกลางได้อยู่แล้วในเรื่องของการ ผ่านบอลในเรื่องของการพาบอลขึ้นไปด้านหน้า
อืม เชื่อมเกม
ฮะ
เชื่อมเกมดี
เชื่อมเกมดีใช่เชื่อมเกมได้ดีแล้วก็
อ่า
ครองจังหวะครองโมเมนตัมได้ดีพาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกก็ได้คือทำได้หลายอย่างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอได้อูกาเต้เข้ามาเนี่ย
อืม
เขาจะมีคนช่วยในการเล่นเกมรับละมีคนแบ่งเบาในการเล่นเกมรับละ
อ่า น่าสนใจเพราะว่าคนเนี้ยเขาบอกเป็นนิวรอยคีนเนาะ
นิวรอยคีนเลยเหรอ
มีคนพูดอ่ะ มีคนพูดว่าเฮ้ยนิวรอยคีนไหมวะเพราะว่า ก็ตัดบอลดีเข้าบอลหนักแต่ว่าเรื่องของความ aggressive อาจจะไม่เท่ารอยคีน
ครับ
แต่เรื่องการเข้าบอลที่แม่นยำเข้าบอลหนักใช้ได้อันเนี้ยคือตำแหน่งที่แมนยูผมว่าตามหามานานนะ
อ่า
กับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแบบเนี้ยคืออยากได้คาเซมิโร่เข้ามาตัดเกมแต่
ใช่
คาเซมาในยุคที่เขาไม่ได้ดีเหมือนตอนอยู่มาดริด
ใช่คือมีปีที่ดีแหละคือปีแรกที่ย้ายมากับแมนยูแต่เหมือนกับว่าหลังจบฤดูกาลนั้นน่ะคาเซมิโร่ร่วงลงมาเลย
ตอนเป็นแชมป์ยุโรป อ่า อ่า มีเจ็บด้วยใช่ป่ะ
มีเจ็บหนักด้วยแล้วก็ฟอร์มร่วงลงมาเลยแล้วถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เหมือนจะยังหาฟอร์มกลับมาไม่เจอครับ
เออ ครับ เออ
แต่จริงเนี่ยคืออูกาเต้ได้ฟังก์ชันมันถูกต้องแหละแต่ถามว่า
อืมอืม
ถ้าให้คิดจริงๆเนี่ยแมนยูอาจจะต้องไปหาตัวที่ดีกว่านี้มาไหมในตอนแรกนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเพราะว่าอูกาเต้เนี่ยไม่ใช่ตัวจริงในเปเช่นะครับ
อืม อ่า ใช่
เขาเป็นตัวสำรองแบบตัวสำรองจริงๆนะครับคือตอนแรกเปเช่เนี่ยอาจจะมองว่าซื้อไปเนี่ยเป็นตัวจริงแหละแต่สุดท้ายเนี่ยโหกลายเป็น
อืม ครับ ไม่ถึงนะ
กองกลางของเปเช่เนี่ย
โห
ลงตัวหมดเลยฟาเบียงรุยส์มีวิตินยามีทั้งวาเรนไซเอเมรี
เออ
ปีนี้ได้ชูเอาเนเวสเข้าไปอีกชูเอาเนเวสเนี่ย4
น่ะ
แอสซิสต์แล้วนะครับ
อืม
กลายเป็นอูกาเต้เนี่ยต้องกระเด็นหลุดมาแล้วก็ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาลงเล่นในช่วงแรกที่ย้ายมาไม่ได้เนี่ยเพราะว่าอูกาเต้แทบไม่ได้ลงเล่นเลย
อืม อ่า
ก่อนหน้านี้กับเปเช่ทำให้ต้องมาเรียกความฟิตกันก่อน
ก็ อูเต้อายุยังน้อยด้วย
ใช่ครับ
ยังมีเวลาใช้งานอีกยาวนะผมว่า
24 25ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ
เออยังน้อยอยู่กับเมนูเนี่ยสมมตินะ เล่นคู่กันเรื่อยๆสัก2-3ซีซั่นถ้าเล่นดีเนี่ยก็ถ้าแกนตรงกลางมันดีแมนยูก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้นะผมมองงั้นนะแกนตรงกลางดีอ่ะ
ใช่ครับ คือมันลงตัวแหละคือด้วยฟังก์ชันคนหนึ่งอ่ะขับเคลื่อนเกมอีกคนหนึ่งตัดเกมมันผสมผสานกันดี
เออ เออ อืม
ส่วนตัวรุกเนี่ยก็มีบรูโน่อยู่แล้ว
อืม
ที่เหลือจะหาคนสานต่อบรูโน่ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าท้ายสุดก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของแมนยูแล้วครับ
อืม ก็ ใช่นะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ